ฝั่งนนเราไม่รู้จะส่งลูกให้ใคร ในกับพี่ต้องการที่รัก ซึ่งว่ามาหลาย ดู
ปีเตอร์ใช่ไหมเกอร์ ปีเตอร์ใช่ไหมเกอร์จริงนะ ผู้มีผู้มีอิทธิพลนะ
รถค่ะ ทีเชอร์อยู่สังคม ทีเชอร์เอา โอ้ยศ
เรา
ยี่สิบสามยี่สิบสามสิบสาม
ติดตามเนี่ย
ไม่ไหวลบเหรอ ไม่ไม่ไม่ไปไหนอ่ะที่
หยุดปุ๊บ
ไม่เป็นไรเยี่ยมแล้ว เก็บพื้นที่สู้ไหมไม่สู้
โอ้
สู้สิ
แต้มเดียวแต้มเดียว
ทิเชอร์ทิเชอร์
เอา เอาบอลแล้วบอลแล้ว
ตะวันเชียร์ทีมไหนอ่ะ เชียร์ทีมไหน เชียร์นะ
กูจ้า
อยู่ล้ออยู่วันนี้อยู่ล้อมาวันนี้
แต่พอวันนี้ เออไม่ยอมให้หมวก
อยู่ล้อ
มันใส่หมวกมันกลัวหรอ เออ
แอนใช้หมอนรถ ขนาดเจ็ดยังเลิศขนาด
เซตติ้งดีแล้วเซตติ้งดีแล้ว
เกมจะเล่นนานหรอ He hurt
ทั้งวันแล้ว กรรมการกรรมการให้รอยก็ปานทั้งวัน ยิงคำยิงเข้ามือนะคะกงหลา โบโลคำจะไม่แอนยิงคำยิงเข้ามือนะคะ มันเล่นนี้
เหนื่อย It's okay, you can, I know. You play for about uh, three hours per day.
ไอ้เจ็บกันนี่แหละก็ดีดีดี
เจเด็กดีนะ
ไปตามไม่ใช่ถือได้
บ้านนี่ได้ยินโก้โก้
ไม่วันนี้ ก็ไปยืนต่อใส่หมวก คนนะคนนะ
ประธานประธานยุ่งเลยฮะประธาน
ก็ไปยืนต่อลูกก็ได้ลูก
ประเมินเรากันประเมินเรา
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
เสียสบาย เสียสบาย เด็กแรก ไม่โก้ไปนะ
บอลเต้บอลเต้ แพ้แล้ว แพ้แล้ว
มาพวกพวกมันถึงงานก็เลย
มาพวกมันต้องวิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ยถ้าไม่ลงบนหลังคาได้ ก็ตามมาทัน
เอาอีกเลยแหละอ๋อบอล
หลบไม่ได้อะของพี่ ไปถึงข้างในนี้ เผื่อว่าจะลงบนหัว
ไม่ลงแล้วบนหัวแต่ลงหน้า
เอาบอลแกนะบอลแกนะวาง แอน
เรานั่งเฉยๆลงร้าน
โม โมโม โมโม
อย่างแรก
โมกัน
ต้องลองเจอรับคนเดียวแล้วก็ไอเดือนก็ไอเดือนก็ไม่อยู่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดือนนอนเลยไปไปรับไป
กลับบ้านแล้ว เจ็บมากไม่ไปหาหมอ
โอ้ยบวม
กลางกลาง
เจอไปที่บางอ่ะ ต่างประเทศไม่นะ
คักรอบ
teacher teacher
มีเชอร์โรงเรียนเอกชน
teacher award ต่างประเทศไม่อะนะ
อ่าสันติธรรม
Teacher Award มันเป็น Teacher Award
แม่แกอยู่กงหรามันเป็นสิบแกไม่มีลูกมีเมียที่กงหรา
ที่โรงเรียนอะไรอ่ะ คนประเทศไหน อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
สันติธรรม
อ๋อสันติธรรม
ได้แล้วได้ได้ได้ ให้กำลังใจนะ
ไปเองไปเอง
มันอันใหม่ อันจากฝั่งนี้ไหม
การหนีว่าเบอร์นี้
อันใหม่เหรอ ที่ที่กระดานมันที่ที่กระดานมันสกปรกกับพี่ว่า
ได้แล้วได้แล้ว
ตำแหน่งจังหวะ
โซ่โซ่
โม
เออ
จำ
ไม่เอานี่
ออนไลน์ ที่การเรียน ที่การเรียนที่การทำ
ตะวันยอดมันยอด ได้พลัดได้พลัดน้องนะลูก ได้พลัดจิ้มมาแล้วนะ โยกเยกมาแล้วเนาะ
โมเจโมเจยอด
ได้
จิตเดียวเลขเดียว น้ำหนักมันเกิน
ไปเมื่อ
น้ำหนักมันเกินน้ำหนักมันเกิน เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำหนักเกิน
เอาแล้วไม่ชิงทีเหรอ
เอาไหมเอาไหม
จะได้ยินไหมว่ามันก่อน
อ๋อ แอน
สาวเร็วสาวเร็วสาวสาว
แอนแอน
มาเลยแต่ทีเดียวไปรับบานก่อนเนี่ยไปรับบานที่
ไป
ขอเวลานอกไหมกงหราเก่งมาก
เขาชนะก็ดี
สู้สู้
เดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
แอนใจเย็นเย็น
กูหยุดเยอะๆนะเดี๋ยวจังหน่อย
ได้
เออ
เดี๋ยวแกมาก่อนแกมาก่อนไปแอนไป
นี่เล่นดีนะเบอร์เจ็ด
ไป
แล้วแล้วลังกานี่แล้วแล้วลังกานี่เลย
ต้องเลื่อนหลังคา
เลื่อนลังกาเดี๋ยวนี้ปิดแล้วลังกานี่ โดนลังกาแล้ว
ใช่
ไม่ ไม่ไม่
ล่างล่างล่าง
ได้ได้
หยุดเกิน
สู้สู้สู้
อ๋อแกธรรมดาแกธรรมดา
ได้
แอน หยุด เฮ้ย เล่นนะ เอาบอลบอลบอลทิ้งแก้วแกแล้วแค่นายแอน เดียวเดียวเดียวไป กลาง ดีบอลตีนะบอล
พี่ต้น
ดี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 
ใช่เลิศมาก
ได้
ไม่โดนที ไอ้ที่โดนแล้วก็ยอมรับอันนี้ไม่โดน เราจะต้องขยับเต็นออก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปไป
ไม่รอแล้วลูก
จำเลยค่ะ
นี่
ไม่สักเดียวกัน
นี่ลูกเดียวฟังนี่ นี่แหละนะเกิน ได้ได้ได้
อ๋อมันเขาเรียกอะไรนะ อะไรอ่ะเข้า
แลน
เข้าอากาศเข้าอากาศ อ้อมเสาอากาศไปแล้ว
เอาเอา ดีนะเอาลูกแกลูกแกไม่เปื้อกลางกลาง รถได้ เอาเชิญนะเชิญนะลองด้วย เราลองด้วยนะเราลองด้วยนะ นิดเดียวนิดเดียว เต็มเก้าเต็มเก้า
แดงแล้วเป็นกรรมการ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันเล็กแล้ว
กูยาดังๆเลย สู้สู้ สู้ สู้สู้ ได้เรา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 ได้
เอาไหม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  ไปเกมเกมก่อนเกมก่อนหยุดนี่ นี่นะ เอาไหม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  จังว่าจังว่ากันแซงกันเอาไหมเอาไหม
สิบเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
I love you.
วางรายการลงไง แข่งกัน ได้โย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  หลังโอเค
เก้า
ได้โยได้โย
สิบเก้า
ถึงมันแล้วเฮ็ดมาแล้ว
เก้าสิบหกตะวัน
ไม่มี
จบแล้วค่ะ สิบเก้าใช่ค่ะ
เอาบอลแกนะบอลแกนะ ลังลังลังแอนเอา เฮ้ย
เต็มเต็ม ได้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  ไป นั่นแหละ ได้ได้ได้
ไอ้แจ้งไอ้แจ้งไอ้แจ้งกันโอเคไอ้แจ้งกัน
ยี่สิบ
เตะยอด รอรับรอรับรอรับ ไป รอรับรอรับรอรับ
เป็นการแข่งขันระหว่างทีมอำเภอกงหราและทีมอำเภอ ปากพยูน สีส้มคือทีมอำเภอกงหรา เซตที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ ทีมกงหรากำลังนำอยู่
แกแกกันจบ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมค่ะ ขอบใจนะคะพี่สาวเยี่ยมมาก
ทีมอำเภอกงหรา ด้วยคะแนนสองศูนย์ วีระโชติเหลมปาน คุณครูวีระโชติเหลมปาน มือตบ มือแข่งฝีมือ โรงเรียนบ้าน